เมื่อปีประมาณ สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ประมาณนะครับ ซึ่งหลังจากพื้นที่ดังกล่าวเนี่ย มันมีโอกาสที่จะเคลื่อนย้ายด้วยแรงจูงใจมากมายผมขออนุญาตข้ามนี้ไปก่อนให้คุณแต่น่าชี้แจงต่อครับเชิญครับ
ผมจะเพิ่มเติมเล็กน้อยนะครับเพื่อจะไม่ให้มีความสับสนในเรื่องของสถานะที่เราอยู่กัมพูชาและเราก็อยู่ประเทศไทยนะครับจากที่เราได้เช็คข่าวข้อมูลเนี่ยก็จะมีสื่อมวลชนทางฝั่งไทยนะครับได้เขียนค่อนข้างจะสรุปไปเลยว่าห้าคนไทยเนี่ยยอมรับว่าล้ำดินแดนกัมพูชานะครับซึ่งตรงนี้ได้สรุปไปอย่างนั้นเนี่ยผมอยากจะเรียนอย่างนี้นะครับว่าการให้การของแต่ละคนในศาลกัมพูชาเนี่ยจะมี แตกต่างกันไปตามสถานะนะครับสำหรับของผมเนี่ยไปในฐานะของสื่อมวลชนนะครับความสับสนของข่าวตรงนี้รู้สึกว่าทางสื่อสารมวลชนของเราค่อนข้างจะจะจะเหมารวมแล้วก็จะสรุปกันมากเกินไปนะครับพวกเราให้การแต่ละคนนั้นรายละเอียดต่างๆก็จะมีแต่ละคนที่ให้การแตกต่างกันไปตามที่บทบาทของคนที่มีอยู่นะครับเหมือนกับข่าวบางข่าวบอกว่าผมต้องการกลับบ้านเพราะว่าคิดถึงลูกและคิดถึงเมีย ซึ่งผมยังไม่มีครอบครัวเลยอย่างนี้เป็นต้นนะครับทีนี้ผมในเรื่องของคำให้การเนี่ยสำหรับของผมเองเนี่ย เป็นประเด็นที่น่าสนใจและผมอยากให้สื่อมวลชนเขียนให้มันตรงหน่อยนะครับก็คือว่าศาลกัมพูชาเนี่ยที่ถูกที่ผมเข้าสู่กระบวนการศาลเขาแล้วเขาเขาไต่สวนผมนะครับศาลกัมพูชาเนี่ยเขาถามผมว่าคุณไม่รู้หรือว่าคุณได้เข้าไปในพื้นที่ควบคุมทางทหารของกัมพูชา เห็นไหมครับศาลกัมพูชาไม่ได้บอกคุณไม่รู้หรือว่าคุณเข้าไปในแดนกัมพูชา แต่เขาบอกว่าเขาคุณไม่รู้หรือว่าคุณเข้าไปในพื้นที่ควบคุมทางทหารของกัมพูชา นั่นก็หมายความว่าศาลกัมพูชาก็ไม่ได้ ฟันธงร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าพื้นที่ตรงนั้นเป็นดินแดนของกัมพูชา เพราะเขาใช้คำว่าพื้นที่ควบคุมทางทหารของกัมพูชา ผมก็บอกว่าผมไม่ทราบเขาถามผมว่าคุณเห็นป้ายกัมพูชาไหมคุณเห็นคนในกัมพูคนกัมพูชาไหมผมบอกผมเห็นอ้าวทำไม